เลยจ้าเรามาหันวิ่งยิงก่อนโอ้โหเฟนิกซ์มาว่ะเฟนิกซ์มาว่ะเอาดิรัวไปดิซอยดิซอย โอเคฮะซอยโอ้โหตรงนี้หลุดเดี่ยวนี่ไงเราซอยไปซอย โอ้โหแพนด้า ดูมันทุกคน มึงจะขนาดนี้คือแค่บัฟฟ้าอันเดียวเว้ยคุณผู้ชมมีปัญหากันตั้งแต่ต้นเกมยันจะจบเกมอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนๆเคยมีปัญหาคนใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนร่วมทีมไหมฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเว้ยซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆอย่างเช่นแย่งกันเล่น carry แย่งกันเล่นป่าแย่งกันเล่น mage หรือว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นเลือกไม่ได้ว่าจะกินอะไรอย่างเช่นคนนึงจะกินร้านอาหารตามสั่งอีกคนนึงจะกินก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าในคลิปนี้เว้ยคุณผู้ชม ผมเจอเรื่องที่แม่งไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นเว้ย สาเหตุเกิดจากเจ้าตัวนี้ ไอ้นี่เลยฮะบัฟฟ้าครับผมทุกคนโอ้โหได้ยินแล้วก็แบบว่าสะเทือนใจคือ ไม่คิดว่ามันจะทำให้มันเกิดปัญหาทำให้ทีมแตกขนาดนี้เว้ยซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นี่แหละนะทำก่อประเด็นเลยทำให้ทีมนะฮะคนในทีมผมเนี่ย ทะเลาะกันชิบหายเลยฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าทะเลาะกันหนักมากทีมแทบพังครับผมนะถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่าจะเดือดขนาดไหนนะฮะกดติดตามแล้วเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผมไป
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาละฮะก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะและ EP นี้ครับผมทุกท่านก็อยู่กับผมเช่นเคยฮะยาแย่ต้นคนดีคนเดิมครับผมซึ่งวันนี้ฮะเรามากับฮีโร่ยอดฮิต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 ต้องบอกว่าฮิตมากๆเพราะว่าณปัจจุบันนะ patch ปัจจุบันเนาะ เจ้าตัวยอนนะหมาเทพยอนของเราเนี่ยได้รับความนิยมมากมากมากเลยนะครับผมนะก็เรียกได้ว่าเป็น carry ตัวหนึ่งนะฮะที่หลายๆคนเนี่ย เปิดใจยอมรับนะกับ patch หลังๆนะครับผมเนาะซึ่งมันปรับให้โหดขึ้นสุดๆครับผมเนาะและในเกมนี้นะผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการเล่นของเจ้าตัวนี้ ซึ่ง เรามาอยู่เลนมังกรนะครับผมนะก็ตอนนี้ทีมเราเนี่ยชุลมุนตุบตับตุบตับตุบตับกันอยู่เลนกลางนะฮะเราก็ไปหน่อยดีไหมไปช่วยเขาหน่อยฮะโอ้โหวิ่งแบบว่าเสี่ยงดวงเสี่ยงตีนมากเลยหลบขวาเข้ามาเนี่ยหลบมาก่อนเดี๋ยวเบลดัมเขางัดนะฮะแม่ มาเคลียร์ creep กันนิดนึงฮะ ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาแนะนำ skill กันหน่อยดีกว่านะฮะสำหรับ skill ติดตัวของยอนนะครับผมเวลาเรายิงเนี่ยมันจะมีเหมือนบั้งขึ้นบนหัวเว้ยเมื่อตีครบ5ครั้งมันจะทำการยิงรัวยิงไกลแล้วก็แรงมากเนาะส่วน skill 1เป็นการวางนะครับผมเป้านะฮะเพื่อที่จะล็อกแล้วก็ stun ศัตรูนะครับผมเนาะส่วน skill 2ก็เป็นการปล่อยนะฮะเพลิงนะธนูเพลิงลงไปนะถ้าศัตรูเขาอยู่ในวงเนี่ยก็จะโดน damage นะฮะแล้วก็ ulti ก็คือการยิงธนูไฟนะครับผมซึ่งธนูเนี้ยสามารถยิงไปได้ทั้ง map เลยเรายิงให้ดูนะไปจากบนไปล่างเลยสังเกตใน minimap นะฮะนะมันจะพุ่งไปได้เนาะซึ่ง skill นี้ บอกเลยว่าดีมากนะครับผมเนาะไว้ลัด buff ได้ลัดมังกรได้เนาะขึ้นอยู่กับความแม่นของแต่ละคนนะฮะ ผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับผมมันจะติด skill passive อัตโนมัตินะก็คือทำให้เราเนี่ยยิงรัวยิงแรงยิงไกลขึ้นนะครับผมเนาะ เพื่อนเราจังหวะนี้โอ้โหเขามาแบบนี้เรา Feel the Sun เข้าไปสิเก็บไปที่หนึ่งตัวกิลเดอร์กิลเดอร์อีกทีนึงโอ้โหไม่ได้แต่ตูเลนเราเก็บแล้วเรา flicker เข้ามาเลยฮะด้วยความหิวครับผมจังหวะนี้ assist จะเอาเลยจ้าเรามาหันวิ่งยิงมาก่อนโอ้โหเฟนิกมาว่ะเฟนิกมาว่ะเอาดิรัวไปดิซอยดิซอยฟรีอีสปอร์ตขอหนีก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้ว รอดมาได้ไงวะกูเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชม เหมือนว่าทีมเรานะฮะจะทะเลาะกันเรื่อง เอา buff ฟ้าหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ผมเหมือนจะข้ามไปนะซึ่งเซฟิตเมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่าเขาไปตี buff ฟ้าของแพนด้านะฮะทุกคน โอ้โหยาวเลยยาวเลย คือจริงๆ buff ฟ้าแพนด้าเขาก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วป่าวะ ทำไมมันต้องจริงจังอะไรขนาดนั้นวะแล้วเซฟิตมันเป็นตัวที่ใช้ mana ถูกไหมทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็น buff ฟ้าตัวที่2เว้ย ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าสมมุติว่า เซฟิตไปแย่ง buff ฟ้าตัวแรกใช่ไหมแพนด้าเขาก็จะไม่เลเวล4ซึ่งอันนั้นน่ะ ผมมองว่าเซฟิตเขาผิดนะเว้ยแต่อันนี้คือมันเป็นตัวที่2ซึ่งแพนด้าเลเวล4แล้วสามารถ gank ได้แล้ว อีกอย่างคือแพนด้าเขาเป็นตัวที่ไม่ใช้ mana แต่ก็อย่างที่เขาบอกอะแหละว่าเขาจะเอาลด cooldown เนาะซึ่ง buff ฟ้าถ้าเก็บแล้วมันก็ช่วยลด cooldown ด้วย แต่ผมมองว่าถ้า ให้เซฟิต เก็บ buff ฟ้าผมว่ามองว่ามันคุ้มกว่ายังไงก็คุ้มกว่าเว้ยเพราะว่าเขาได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อย เฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วไอ้กระลอกน้อยโอ้โหจะหนีไปไหนมาเอา Feel the Sun ไปกินเฮ้ยโอ้โห low แล้วทุกคน low แล้วขอกิน เรียบร้อย ต้องบอกก่อนเลยว่ายอนของเรานะทุกคนมันเป็นตัวที่ต้องใช้เวลาในการฟาร์มนานมากซึ่งยิ่ง late ก็ยิ่งโหดนะเพราะว่าเราสามารถ combo แบบว่ายิงเนี่ยรัวๆอย่างเงี้ยฮะทีเดียวเก็บได้ยกทีมเลยนะถ้าอีกทีมแบบว่ามาอยู่กองเป็นกระจุกอยู่ด้านหน้านะครับผมเนาะโอ้โหส่วนไอ้เบลดัมนี่มันก็ถึกเกินไปบางทีแม่งก็เกินไปเราไม่เอาละเดี๋ยวเราถอยกันก่อนดีกว่า เฮ้ยคุณผู้ชมผมรู้สึกว่าเบลดัมมันไม่กลับอ่ะโอ้โหจังหวะนี้เพื่อนเราเข้าไปแทงเรียบร้อยป่ะเฮ้ยตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้คิวนะฮะ ได้ฟรีเฉยเลยเว้ย เอาอีกแล้วว่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะฮะรู้สึกว่า <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นเว้ยเหมือนเซฟิตเขาไปเอา buff ฟ้าของแพนด้าอีกแล้วเว้ยซึ่งผมเห็นว่าแพนด้าเนี่ยเขากดว่าฉันขอ buff นะ แต่ว่าเซฟิตเขาก็ยังเอาต่อนะไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่า จะแกล้งแพนด้าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของไอเทมกันหน่อยดีกว่านะสำหรับไอเทมชิ้นแรกนะครับผมก็จะขึ้นมาเป็นรองเท้าตีเร็วเนาะไอเทมชิ้นนี้นะก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถเก็บ stack ไอ้บั้งบนหัวเราเนี่ยนะฮะให้เร็วขึ้นนะผมทำให้เราซอยได้แรงแล้วก็กระจายได้มากขึ้นเนาะส่วนชิ้นที่2นะครับผมให้ขึ้นมาเป็นเคลฟซันตินะฮะชิ้นนี้ก็ช่วยให้เราเนี่ยคริแรงขึ้นคริบ่อยขึ้นด้วยนะฮะและชิ้นที่3ครับผมให้เราขึ้นมาเป็นสลิกสติงนะชิ้นนี้นี่ทำให้เราเนี่ยตีเร็วขึ้นนะครับผมเนาะแล้วก็คริบ่อยแถมยังมีวิ่งไวให้ด้วยนะโอ้โหทีมเรานี่ตอนนี้ดุเดือดว่ะดุเดือดว่ะไม่ใช่บวกกันดุเดือดนะ skill ปากนี่ดุเดือดชิบหายโอ้โหมาชิ้นที่4นะครับผมนะให้เราขึ้นมาเป็นดูดเลือดใหญ่นะฮะชิ้นนี้ก็ช่วยเราเนี่ยตีแรงคลิบ่อยขึ้นนะครับผมอีกอย่างนึงคือมันไว้สวนไฟสวนเคาน์เตอร์อีกทีมได้ด้วยนะครับผมเนาะและชิ้นที่5นะ เป็นมุรามาสะเลยชิ้นนี้เนี่ยไว้ละลายแท้งดีมากครับผมใครที่ไม่ได้ออกนะแนะนำว่าควรออกนะครับผมนะเพราะว่าอย่างเราเจอกิลคอร์ดเจอพวกบอลดัมเนี่ย late game บอกเลยมีประโยชน์ฮะและชิ้นสุดท้าย ให้เราขึ้นมาเป็นเคียวอันนี้เราไม่ขึ้นก่อเกิดนะเพราะว่าเวลาเราใกล้ตายเนี่ยเคียวมันจะช่วยให้เราเป็นอมตะนะฮะแล้วเราสามารถกดดูดเลือดใหญ่เนี่ยเคาน์เตอร์อีกทีมได้เว้ยซึ่งถ้าออกก่อเกิดมาใช่ไหมบางทีเราตายไปแล้วเกิดขึ้นมาเพื่อนตายหมดคือเราตายซ้ำแน่นอนนะฮะมันจะไม่มีประโยชน์นะ โอ้โหทีมกู ทุกคน นี่กูจะมาทำคลิปสาระไอ้ชิบหายมึงป่าเลยจะคอยดูโอ้โห บัฟฟ้าแค่ตัวเดียวเว้ยแค่แบบว่าคือแพนด้ามันไม่ได้ใช้ปะวะมันไม่ได้ใช้มานาใช่ไหมทุกคน แล้วเซลฟิตเอามันผิดตรงไหนวะงงมากเลยเว้ยคือแบบว่าแค่จะเอาลด cooldown ต้องหัวร้อนเหรอวะ มาจังหวะนี้เพื่อนเราเข้าแล้วโอ้โหขอยิงฟรีก่อนจังหวะนี้เราต้องซอยฮะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเฮ้ยมาแล้วฮะลูกพี่เราตอนนี้เข้าไปลึกเกินแล้วลิปโป้โอ้โหเจอแบบนี้ไม่ควรเข้าตามนะทุกคนเราควรจะยืนฟาร์มอยู่ไกลๆนะให้กำลังใจเขาก็พอแล้วนะอยู่ตรงนี้ฮะโอเคฮะโอ้โหตรงนี้หลุดเดี่ยวนี่ไงเราซอยไปซอย ฟิลเดอร์ซันพลาดไปนิดนึง โอ้ยเซลฟิตนี่ก็ไปไล่เขาออกอีก แม่ โอ้โหคุณผู้ชมแต่เดาว่ากูไม่ออกใครจะทำไมมันต้องอย่างนี้ดิ อย่างน้อยก็ยังเล่นวะใช่ไหมทุกคนโอ้โหจังหวะนี้เพื่อนกูมาแล้วฮะโอ้เบลด้ามเข้ามางัดหนึ่งตลบครับผมแต่ว่าไม่มีใครมานะเรายืนยิงไกลๆก็พอนะโอ้โหหาทำเลทองก่อนหาทำเลทองก่อนสตันไปหนึ่งจังหวะครับผมจังหวะนี้ตูเลนเอาเข้าไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องใส่แล้วเพื่อน อย่างนั้นแหละเข้ามาจังหวะนี้ตีเต็มไปหมดเลยทุกคนเดี๋ยวเราถอยไปก่อนแล้วก็ ยิงสตันไปหนึ่งทีเพื่อนเรามาแล้วตีเต็มไปหมดเลยฟิลเดอร์ซันเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยเก็บไปได้2ตัวครับผม โอ้ยผมยอมใจคนในทีมเลยทุกคน คือ มันแยกประสาทยังไงวะ พิมพ์ไปเล่นไปพิมพ์ไปเล่นไปไอ้บ้ามึงยอดมนุษย์ปะเนี่ย <laughs> คือสังเกตมึงไม่หยุดแชทกันสักหน่อยเหรอวะหยุดเล่นสักแป๊บหรือหยุดแชทสักแป๊บหนึ่งโอ้โห คือผมทำไม่ได้ด้วยเอาจริงๆคือคุณผู้ชมแม่งยากมากเว้ยเล่นไปด้วยแล้วก็ เล่นไปด้วยแล้วก็พิมพ์ไปด้วยอ่ะ หลังจากที่เราเอา Abyssal Dragon เสร็จนะฮะแม่มันต้องไฟกันหน่อยเว้ยจังหวะนี้คืออีกทีมมากันเยอะมากนี่เรียกว่าเกณฑ์มาทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะแต่ว่าเราเก็บไปได้หนึ่งตัวแล้วเราวิ่งถอยมาก่อนเพื่อนลิปโป้ถอยมาถอยห่างถอยห่างเดี๋ยวเราช่วยเองจังหวะนี้ stun ไปหนึ่งทีซอยไปซอยฟรีแบบนี้ครับผมเก็บไปได้ถึง3ตัวเฮ้ยไอกินเดอร์ไอเดอร์ไอทองไอทองเอานี่ Feel the Sun ไปกินมันไม่ตายแบบบอลด้ามา flicker แล้วก็ stun เลยด้วยความหิวล้วนเนี่ยซอยเขาฮะซอยเข้าไปเรียบร้อยยำตีนปูสุกถึงที่เรียบร้อยเก็บไปถึง4ตัวครับผมคุณผู้ชม โอ้โหเรียกว่าสวยงามนะจังหวะนี้ต้องรีบขึ้นบ้านแล้ว เอา แล้วแพนด้ามันไปให้ป้อมยิงตายทำไมวะ ตอนแรกผมก็เห็นเขาเล่นดีๆนะทุกคนคือไม่น่าจะเกรียนนะเว้ย โอ้โหเจอเกรียนเฉย แม่งเอ้ยคลิปสาระกูแตกพังหมดพังหมดโอ้โหเขาบอกว่าเก่งนักนี่แบกให้กูดูหน่อย เอาละทุกคน ผมว่าแม่งเริ่มไม่ใช่แล้วไอ้แพนด้านี่แม่ง คือแค่บัฟฟ้าอันเดียวเว้ยคุณผู้ชมมีปัญหากันตั้งแต่ต้นเกมยันจะจบเกมอยู่แล้วเนี่ย คุณผู้ชมผมขอถามหน่อยนะฮะคุณผู้ชมคิดว่า ตรงเนี้ยบัฟฟ้าเนี่ย ใครเป็นคนผิด ระหว่างเซลฟิชกับแพนด้า ถามคุณผู้ชมแค่นี้แหละคุณผู้ชมลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะซึ่งตัวผมเองเนี่ยคิดว่า แพนด้าเขาผิดเว้ยเพราะว่าจริงๆบัฟฟ้าแพนด้าเขาไม่ได้ใช้ไงโอ้โหบวกกันไม่มันเลยจังหวะนี้แม่งเอ้ย พาก่อยเลยอะคือแบบแพนด้าพาเสียหมดอะแม่ง เอาวะเฟนิกซ์เอาหน่อยได้4ว่ะเฮ้ยกิวคอร์ดมาแบบนี้เฮ้ยเราได้หมดเนี่ยเรา stun เลย stun เลยเพื่อนถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อน เราสู้ได้เรามีดูดเลือดนะต่อยไปเรียบร้อยว่ะ ได้5เว้ยเฮ้ย นี่ขนาดแพนด้าแจกกันนะเว้ย คือเอาจริงๆเลยผมคิดว่านะ ถ้าทะเลาะกันทะเลาะกันไปเลยเหอะทะเลาะกันไปไม่เป็นไรแต่คืออย่าไปแบบว่า ไปแจกไปแบบว่าป่วนทำให้ทีมมันพังไงคือทะเลาะกัน2คนก็ทะเลาะกันไป2คนไม่ใช่ไปทำให้คนอื่นเขา ลำบากไปด้วย ซึ่งตอนเนี้ยเกมมันตึงแล้วเว้ยโอ้โหจากเกมดีๆแม่งทีมตาย2แล้วตอนนี้นะทุกคน โอ้โหมาดิคิวเดี๋ยวกูให้คิว แม่งโคตร toxic player จัดๆเลยเว้ย โอเซฟิตจังหวะนี้เข้าไปแล้วเฮ้ย2 ต่อ 5นะเว้ย2 ต่อ 5นะเพื่อนถอยมาเฟนิกซ์เข้ามาลงด้านซ้ายเราวิ่งมาทางขวาก่อนโอ้เบลดัมมาอีกจังหวะนี้เราต้องถอยไปแล้วเฮ้ยเรามีเคียวเรามีเคียวดูดเลือดดูดเลือดสู้ แตกว่ะทุกคน โอ้โหหลังจากเกิดมา คุณผู้ชมดูไอ้แพนด้า ดูมันบอกมันว่ามันบอกว่ามาเดี๋ยวกูให้คิวซึ่งดูมันวิ่งเข้าไปในป้อม โอ้โห เข้าน้ำพุเขาเฉย โหต้องบอกเลยว่าเกมตอนนี้ก็ว่าตึงแล้วนะ แม่งยังไปแจกอีกอะทุกคนโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยเกมดีๆคลิปดีๆ มีบอกนะเซฟิตเขาบอกว่าเขาโหด มึงไปโยนให้เขาเฉยอะ เขาแบกไหวด้วยโอ้โหแม่งเอ้ยบอลด้ามมาอีกจังหวะนี้ถอยมาก่อนทุกคน อีกทีมรู้นะว่าเราเอามังกรดีแล้วมีไข่อยู่ฮะโอ้โหบอลด้ามเข้ามาจังหวะนี้เรายิงเลยสอยไปยังได้อยู่ ulti ไป Feel the Sun ไปหนึ่งทีครับผมเฮ้ยรูลืบนี้ถือว่าสวยงามมากเราเข้าเลยจังหวะนี้ดูดเลือดโอ้ไข่ทำงานดูดเลือดใหญ่มาแล้ว โอ้โห ไม่ตายทุกคนได้ kill ด้วย มาทุกคนโอ้โหลืมเลยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรอ rune กันอยู่ใช่ไหมสำหรับเกมนี้นะฮะ rune สีแดงที่เราใช้นะจะใช้เป็น rate 10 เม็ดนะครับผมส่วนสีม่วงจะใช้เป็นสปิริต10 เม็ดและสีเขียวใช้เป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะฮะ โอ้โหปลาไหลมาแบบนี้โอ้ถอยก่อนไม่มีดูดเลือดใหญ่ด้วยเอาดิอีกที เกือบแตกทุกคน นะป้อมได้ไหมเนี่ย ดูก่อนโอ้โห โอ้โหแพนด้ากูไปอีกแล้วอะ โอ้โห แม่งแจกไม่พักเลยทุกคน โหอีกทีแม่งไล่ไม่หยุดว่ะอย่างนี้ต้อง stun ได้อยู่เนี่ยถ้าเป็นลืบอย่างเนี้ย เราต้องหามุมแบบว่ามุมสวยๆทุกคนเวลาเราไล่ฆ่าเขาอะ เนี่ยโอ้โหเอา เอาสิจะ1-1ปะล่ะ1ปะล่ะ carry นะเว้ยผมอะ carry assist มาถือไม้บอกหวดหน้าไปดิ stun ไปแล้วก็ขอทีนึงเรียบร้อยโอ้โหงัดกันเกือบตายโอ้โหปลาไหลกับพ่อถุงทองเรามาอีกเรา stun เลยจังหวะนี้เซฟิสสวยมากเรายิงเลยฮะ Feel the Sun เข้าไปหนึ่งทีแล้วลอยไปฮะเรียบร้อยเพื่อนเราเก็บเอาดิอีกทีนึงแล้วก็ สุดยอด เก็บได้ว่ะไม่ตายด้วยทุกคนโอ้โห พลิกเลยจังหวะนี้พลิกเลยปลุกมังกรออกมาแล้วฮะด้านล่างเราโถมเลยเพื่อนโถมเลยยาวๆนะฮะ โอ้โหแพนด้า ดูมันทุกคน มึงจะขนาดนี้ แม่งเอ้ยโคตร toxic player จริงๆคือแบบ มึงควรถูกแบนอ่ะมึงควรแบบว่าไม่ควรอยู่ในสังคมเกมแบบเนี้ย จริงๆนะแบบว่าไม่มีมันก็ชนะด้วยจริงๆแม่งเล่นแบบเหมือนทำให้เกมมันเล่นยากขึ้นเยอะเลยเว้ย เริ่มแบบว่าไม่ดีแล้วเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นะฮะโอกาสพลาดเรามีสูงมากเลยถ้า carry เยอะๆด้วยเนาะโอ้โหกิวคอนเราโอ้เข้ามาแบบนี้เรากดดูดใหญ่สวนเลยลูกพี่มาสู้เอาดิ flicker เข้ามาแล้วก็ stun สุดยอดเก็บไปได้แล้วก็โอ้ยโดน อาทิตย์ฟันว่ะทุกคนมันถึงเวลาจบแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเราปลุกมังกรกันตรงนี้เลยนะฮะไอ้แพนด้านี่ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นญาติกับพลพลนะฮะไอ้นี่เนี่ยภาระเพื่อนนะครับผมนะแม่งโคตรลำบากทีมเลยศพยังกองอยู่ตรงนี้เลยทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราลอยอยู่หลังๆพอแล้วเอ้าโดนเบลด้ามขังอีกเฮ้ยเพื่อนถอยมาก่อนตายอีกเอ้าเฮ้ยเราถอยมา2จังหวะเพื่อนเราตาย3ตัวเลยเฮ้ย เดี๋ยวนะเหลือตูเลนกับเราเว้ยเรายิงบ้านเลยดีกว่าเฮ้ยมาจังหวะนี้ตีบ้านคนเดียวฮะไม่ต้องสนใจอะไรแล้วป้อมไปป้อมไปป้อมไปสายตีป้อมไปอีกทีเรียบร้อยโอ้โหแล้วเราก็ได้รับชัยชนะครับผมคุณผู้ชม โอ้โห ต้องบอกว่าเหนื่อยมาก เกือบแพ้เหมือนกันนะเมื่อกี้ จบเกมมานะทุกคน ผมรู้สิ่งที่ทุกคนคิดคืออะไร ผมว่าทุกคนต้องคิดเหมือนผมแน่นอน report มันฮะ เอาไว้นี่เลยเจตนาแจกไป แล้วก็ ก่อกวนนะฮะ แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือกับทีมนะครับผม กดไปเลย 3 อันนะ โอ้โห คือแม่งโคตร toxic player เลยเว้ยทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปพักหัวร้อนก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ สามารถกดติดตามกด Subscribe ไว้ได้เลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้สูญสลายบ๊ายบาย วู้